อัปเดตด่วนครับท่านผู้ชมล่าสุดสภาพอากาศในประเทศไทยบ่งชี้จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากอิทธิพลนะครับหรือว่าจากสาเหตุหลักๆเลยก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับก็คือเจ้าพายุคาคาจินะครับที่เคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับบริเวณประเทศไทยแล้วก็คาดว่านะครับในรอบนี้พายุลูกนี้นะครับมีผลโดยตรงกับประเทศไทยนะครับก็คือจะเข้ามานะครับจะเข้ามาเต็มลูกหรือว่าจะเข้ามาแค่ครึ่งใบนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามแล้วก็อัปเดตกันนะครับประจำช่วงเย็นเย็นย่ำค่ำมืดนะครับของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านด้วยนะครับกับติดตามสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับซึ่งล่าสุดตามที่เราได้แจ้งไป ปริมาณของฝนนะครับเริ่มขยายพื้นที่เป็นวงกว้างบางพื้นที่มีปริมาณของฝนตกแช่มาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะครับแล้วก็แนวโน้มวันนี้มีการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับก็มีฝนตกหนักแล้วก็ตกแช่แนวโน้มปริมาณของฝนกำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้มรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้กลับมามีกำลังแรงขึ้นปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมของประเทศไทยภาคเหนือด้านตะวันตกทางช่วงภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกแล้วก็ทางช่วงภาคใต้นะครับ แล้วก็จากอิทธิพลนะครับของแนวร่องมรสุมที่พัดผ่านอยู่ทางช่วงตอนบนแล้วก็การเหนี่ยวนำ นะครับปริมาณของความชื้นเนี่ยในบางส่วนเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยจากอิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นพายุเมื่อวานนี้เป็นพายุดีเปรสชัน วันนี้พายุลูกนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยา เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาก็ได้ประกาศนะครับพายุโซนร้อนลูกนี้เป็นฉบับที่สี่แล้วนะครับคาดการณ์ว่าในช่วงเย็นนี้จะประกาศออกมานะครับแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ห้าก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับกราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี แอดมินรุตสิทธิคนจนกันทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับว่าเป็นเช่นไร บางพื้นที่ก็บอกว่าฝนตกแช่ตกดีเกินไปบางพื้นที่ก็บอกว่าฝนยังไม่เข้าบางพื้นที่ก็บอกว่าเข้าแล้วแต่ต้องการเพิ่มอีกเพราะว่าข้าวกำลังเหลืองนะครับตอนนี้ได้รับฝนเล็กน้อยนะครับยังไม่มีน้ำกักเก็บเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศนะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้าขอบคุณครับจากในภาพนี้เรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ตรวจจับนะครับพายุโซนร้อน คาจินะครับที่ตอนนี้เป็นพายุโซนร้อนคาดว่ายังสามารถทวีกำลังแรงขึ้นได้อีกเพราะพายุลูกนี้ยังอยู่ในทะเลแล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะพุ่งมานะครับพุ่งเข้าไทย ลูกนี้เข้าไทยแน่นอนนะครับกระทบโดยตรงนะครับแรกๆก็จะขึ้นฝั่งทางช่วงเวียดนามนะครับทางช่วงลาวแต่จะเป็นทางช่วงตอนบนหรือว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับข้อมูลนี้ยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าลูกนี้เข้าไทยแน่นอนนะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งก็ได้คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวขอบของพายุนะครับอาจจะส่งผลกระทบทางภาคอีสานตอนบนก็หมายความว่ากระทบโดยตรงแล้วนะครับทางตอนบนแล้วก็ทางด้านตะวันออกก่อนนะครับโดยมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเริ่มตั้งแต่เย็นของวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องเตรียมการรับมือด่วนนะครับข้อมูลนี้ก็ยังคงสามารถมีอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับตามการประมวลผลข้อมูลใหม่ใช้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับซึ่งเส้นทางของ เจ้าพายุลูกนี้นะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซูมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เจ้าพายุลูกนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเริ่มมีผลกระทบนะครับจากรัศมีวงขอบรอบนอกก่อนนะครับแถวจังหวัดบึงกาฬนครพนม ทางมุกดาหารแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่จะอาจจะโดนเอฟเฟกต์นะครับก็คืออย่างเช่นแถวทางหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยทางขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมา นะครับก็อาจจะโดนเอฟเฟกต์ได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มเป็นวันแรกนะครับกรมอุตุเน้นย้ำเลยตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับเริ่มช่วงเย็นพรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวรับมือได้เลย จากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นแท็กเส้นทางประจำวันนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปกระทบในแต่ละพื้นที่เห็นไหมครับภาคเหนือนี่เป็นพื้นที่สีแดง แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้เรียกได้ว่าทั่วไทยนะครับมีผลกระทบจากหลายปัจจัยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพายุร่องมรสุมมรสุมตะวันอาตกเฉียงใต้นะครับช่วงนี้จากนั้นนะครับถ้าเรามาเช็คในส่วนของประกาศเตือนด่วนล่าสุดนะครับฉบับล่าสุดพายุคาจิกินะครับแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางประเทศไทยนะครับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพายุดีเปรสชันบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นพายุโซนร้อนคาจิกินะครับโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาหรือก็คือ สิบโมงเช้านะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดหก องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้ ร้อยสิบหกจุดสาม องศาตะวันออกความเร็วสูงสุดนะครับใกล้กับจุดศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง บริเวณทางประเทศเวียดนามแล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น จากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสี่ นะครับถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่ วันรวดนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในประเทศไทย จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับลมกระโชกแรงในบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจากนั้นครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของกระแสลมชั้นระดับบนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่านะครับพายุโซนร้อนคาจิกิลูกนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ลมระดับบนเนี่ยก็บ่งชี้ไปว่านะครับการมาของพายุรอบนี้จะไม่แย่งความชื้นกับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าแอดมินมันจะแย่งความชื้นไปหรือเปล่ามันจะทำให้ฝนน้อยลงในบางช่วงหรือเปล่าต้องบอกว่าการมาของพายุในรอบนี้เกินคาดครับมันไม่ได้แย่งความชื้นครับแต่มันจะสาดความชื้นเข้ามาปกคลุมในไทยบ้านเราอย่างต่อเนื่องก็คือเริ่มต้นก่อนที่พายุจะมาจะมีฝนตกกระจายตัวเป็นทุนเดิมทำให้ดินนะครับหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยเริ่มชุ่มนะครับอ่าอุ้มน้ำแล้วนะครับพอหลังจากที่พายุเข้ามาเนี่ยพอดินอิ่มตัวจากน้ำทีเนี้ยหลายพื้นที่จะเสี่ยงนะครับรับน้ำไม่ไหวจะเกิดสภาวะของปริมาณฝนที่ตกสะสมอยู่เดิมนะครับทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็จะทำให้น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าการสาดความชื้นในรอบนี้ต้องบอกว่ามันมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ครับก็คือทางด้านซ้ายของประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีความกดอากาศต่ำ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยแล้วก็ได้อ่อนกำลังลงนะครับในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะครับก็ทำให้กระแสของลมบนนะครับจะเริ่มพัดลักษณะนี้นะครับ เริ่มพัดลักษณะนี้ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับขึ้นไปหาเจ้าเจ้านี้นะครับกลายเป็นแนวร่องที่พาดผ่านนะครับเสยขึ้นไปอย่างนี้นะครับจึงทำให้ปริมาณความชื้นไม่ถูกแย่งไปบางส่วนนะครับเป็นปริมาณความชื้นสาดฝนเข้าไทยอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกได้ว่าเกินคาดนะครับทำให้มีฝนตกกระจายตัวแล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เติมความชื้นนะครับที่เติมความชื้นให้กับในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับนี่จึงเป็นสัญญาณนะครับปริมาณของฝนตกและก็ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในรอบนี้แอดมินเน้นย้ำและก็แจ้งเตือน นะครับการมาของพายุในรอบนี้ที่พุ่งเข้าไทย นะครับระวังคันแทนาขาดได้และภาพนี้ก็คือแท็กเส้นทางล่าสุดนะครับขณะนี้นะครับพายุกลายเป็นพายุโซนร้อนคาจิกิเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หมายถึงว่าเป็นความหมายก็คือชื่อของปลาทะเลนะครับที่มีความสวยงามตั้งชื่อโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นพายุลูกที่ สิบสาม จากการนับจำนวนของพายุนะครับของโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่อ่าวันนี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับพายุอยู่ตรงนี้นะครับกลายเป็นโซนร้อนแล้วนะครับแล้วก็เนื่องจากว่ายังอยู่ในทะเลนะครับมีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูงที่จะทวีกำลังแรงขึ้นมากกว่านี้นะครับจะเป็นโซนร้อนกำลังแรงและจะมากกว่านั้นหรือเปล่าข้อมูลในส่วนนี้เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับไปหาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับนี่นะครับก็จะเคลื่อนตัวนะครับเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางช่วงบริเวณประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็เข้าลาว นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ จะรัศมีวงรอบนอกหรือว่าขอบของพายุเนี่ยจะส่งผลกระทบโดยตรง กับ บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยบ้านเราก่อนนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์กระจายตัว ปริมาณของฝนตกกระจายตัวในพื้นที่ต่างๆก็จะตามมานะครับเป็นผลกระทบทางอ้อมนะครับ ก็คือในช่วงแรกๆก็คือจะส่งผลกระทบทางอ้อมกับทางช่วงภาคเหนือทางช่วงภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้นะครับจากการที่เหนี่ยวนำในบางส่วนมาทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นจากนั้นเรามาอัปเดตลักษณะอากาศทั่วไปนะครับประจำวันกันนะครับยี่สิบสามสิงหาคมพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกขอให้ประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตากนะครับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราดนะครับภาคตะวันออกจังหวัดระนองและทางจังหวัดพังงาระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมที่อาจทำให้เกิดนะครับเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับปริมาณของฝนตกหนักเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ทางช่วงภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางช่วงเวียดนามตอนบนนะครับ สำหรับนะครับบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เรือเล็กบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ อันหนึ่งนะครับ อันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นพายุโซนร้อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คาจิกินะครับ และคาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณทางช่วงเวียดนาม แล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากนะครับกับมีลมแรงบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางช่วงภาคเหนือในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ สี่ วันรวดนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ สี่ วันรวดนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูอัปเดตคาดการณ์รายภาคกันนะครับ เริ่มกันที่ทางช่วงภาคเหนือคาดว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับคาดการณ์ทางช่วงภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็ฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดเลยนะครับจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษและทางจังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางนะครับคาดการณ์ว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรี จังหวัดสมุทรสงครามและทางจังหวัดสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกกันบ้างนะครับคาดการณ์ว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกคาดการณ์ว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดยะลาและทางจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดระนองจังหวัดพังงาและทางจังหวัดภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจากในภาพนี้นะครับก็บ่งชี้อยู่แล้วว่าการตกกระจายตัวของฝนมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เรียกได้ว่าเกินคาดอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับตกหนักกระจายตัวโดยเฉพาะทางช่วงภาคเหนือด้านตะวันตกเห็นไหมครับฝนเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับช่วงนี้มีมรสุมนะครับเข้ามาเสริมแล้วก็พายุล่องมรสุมนะครับทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางช่วงภาคกลางนะครับพอตกในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำนะครับก็เป็นกลางโซนทางตอนกลางๆนะครับแถว โซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามตกแช่ตกหนักตกนานนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับตกแช่เรียกได้ว่าแบบไม่ต้องไปไหนเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับภาคใต้เป็นจุดเป็นหย่อมนะครับแล้วก็ค่อนข้างหนักนะครับตั้งแต่ทางอ่านาสารนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานครศรีธรรมราชเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับนครศรีธรรมราชอ่าพัทลุงสงขลาหาดใหญ่นะครับเรียกได้ว่าหนักเลยนะครับหนักหนักตลอดช่วงหนักตลอดเส้นเลยนะครับภาคใต้นะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับไม่ต้องบ่งชี้แล้วว่าตรงไหนนะครับภาพมันก็บ่งชี้ให้เราเห็นอยู่แล้วว่าตกกระจายตัวนะครับเป็นจุดเป็นหย่อมไปแล้วก็ตกหนัก นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวแอดมินจะครับจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็เรายังคงต้องติดตามแล้วก็ห้ามประมาทเผื่อว่าพายุนะครับมีการเปลี่ยนเส้นทางนะครับเพราะว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่สามารถจะเคลื่อนตัวพุ่งลงมาต่ำลงได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายเดือน อ่าสิงหาคมกำลังไปสู่เดือนกันยายนนะครับก็มีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่อาจจะเคลื่อนตัวลงมาต่ำลงก็เป็นไปได้ นะครับยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุ เจ้าลูกนี้นะครับคาจิกิห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเอาละครับก็ก่อนจะจากกันฝากคนละหนึ่งกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตในคลิปนี้กับผมแอดมินรุต สิทธิคนจนสวัสดีครับ